สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมา รีวิว CMD ของ SAIYASART ครับ CMD ตัวนี้เป็น CMD ที่ผมแบบว่า คือไงอ่ะ คือมันเป็น คือ UI มันเหมือนกันอ่ะ ดูดิ เนี่ย คือมันเป็น CMD คู่แข่งกับผมอ่ะ เมื่อวานก็เป็นวันเกิดของผมนะครับ ก็ CMD ผมที่ผม สั่งทำมาก็ลูกค้า สนใจแล้วได้สั่งซื้อไปลองค่อนข้างเยอะ ผมก็รู้สึกว่าอยากจะคืนกำไรให้ลูกค้าโดยการที่ผมจะ CMD ตัวเนี้ย ที่ต้นร้านมันขาย 200 เนี่ย ผมจะแจกแม่งเลย จะแจกสำหรับคนที่ทักมาผมนะ กดดิสร้าน ทัก ticket ขอ CMD ของ SAIYASART 10 คนแรกนะครับที่ทักมาหาผมนะทางดิสทาง ticket นะครับ ผมจะแจกนะครับ และหลังจากนั้นไปนะครับ พอแจกเสร็จใช่ไหมครับ ผมจะขายด้วย ผมจะขายต่ำกว่าราคาต้นร้าน ต้นร้านขาย 200 ถูกปะผมก็จะขายแค่100เดียว ผมปล่อยแม่งเลย100เดียวไอ้เหี้ย CMD คู่แข่งกูเหรอ แต่ถามว่า CMD SAIYASART CMD WINSMOKE ตัวไหนลั่นกว่า แน่นอนครับของ WINSMOKE อยู่แล้ว เดี๋ยวมารีวิวกันเลยดีกว่าครับไม่พูดเยอะตัวไหนมันดีกว่าก็ดูเอาครับ เอาไปเทียบเอาเองระหว่างคลิปนี้กับคลิปก่อนหน้านี้นะครับ Let's go Let's go เลย Let's go
ขึ้น beat โยกจนคอมึงอะเคล็ดเพลงเหี้ยอะไรมีแต่ทองมีแต่เพชรเย็ดแรปอย่างกากมึงอย่าเก๊กใช่มึงอาจจะหล่อแต่ว่ากระดอมึงอะเล็กเย็ดแม่ลอกเอาสไตล์พวกกูไป act เหมือนกับ fresh ปาดเข้าเลนในโค้งสุดท้ายเหมือนกับเซฟทำแรปเปอร์ใส่แว่นตกท่อเหมือนกับเอฟไปถาม MC ทั่วประเทศเขาบอกกู best of the best เช็คแรปเปอร์ไปหมื่นเป็นพันกูเห็นได้ชนกันพันละวันและกูไม่สนไอ้พวกที่สองทำเป็นพยายามว่าเจ้าพลังทำไมถึงต้องให้สั่งให้สอนเพราะในสมองไม่ยอมจะจำว่าเรียวเรคคอร์ดกำลังฉลองไอ้พวกจองหองมึงควรจะฟังกูแค่อยากด่าโคตรพ่อโคตรแม่พวกมึงไม่สนว่าใครจะดังขอบคุณกูบ้างไอสัตว์ที่ลอกสไตล์ไปใช้ในแต่ละคำมึงควรจะลดลูกเสียลูกเรือทำนองเอื้อๆในแต่ละลำแล้วก็เอาเงินไปเพิ่มให้น้องอย่าให้มันฟ้องว่ามึงระยำอ้อขอโทษทีที่ผมกวนส้นตีน
อันนี้มัน เสียงมันเคี้ยอะไรบิ๊กบี้เหรอ อุ้ย ขอโทษครับผมไม่ได้บูลลี่ แตก คือเขาเล่นเป็นทีมจัดอะ
กูสามกูสาม
เพื่อนผมแม่งก็กวนส้นตีน เพื่อน
แตก
ฮะ
โอ้โห
ฮะฮะ
กูว่าหมดไอ้เหี้ย
จะโดนตีตีนตายอ่ะแก
แต่ละองค์
โดนตีตีนตายเขาว่า
ว่าไงนะ
ข้างบ้านแม่งก็กวนส้นตีน ไม่มีใครจ้างให้ออกมากวนส้นตีนเรามันเด็กบ้านบ้านเด็กกวนส้นตีนอารมณ์ไม่ดีอย่าทะลึ่งคุยมึงอย่าเพิ่งไอ้เย็ดแม่เอาไว้เจอกันซึ่งๆต่อหน้าละคอยดูไอ้ตอนกูบ้ามึงอย่าอึ้งพูดดีๆด้วยแล้วทำเป็นขึ้นโถไอ้บ้ากระเด็นหน้าไปไกลๆหน่อยก็ดี
ตายครับสุดหล่อ กูโดนตีตีนตายอ่ะ ตายอุ้ย ตายไหมเวียงเสียงโชค
ไม่ต้องเจอกันบ่อย เพื่อนกินดูไม่ค่อยอร่อยเพื่อนรวยๆถอยๆกูก็มีแต่ว่าไม่อยากกับมีใครก็ชวนไปต่อยแล้วก็ตี
ตีกูเหรอไอสัตว์ตีกูเหรอ แตก
อารมณ์ไม่ดีอย่าเพิ่งกวนส้นตีนมีก็ไม่ซีอย่าเพิ่งกวน
แตก
เอาเลยไอ้เหี้ย
ส้นตีนไม่ใช่เพื่อนเล่นอย่ามากวนส้นตีนพวก
โอ้โห คือมันเพื่อนทั้งนั้นเลย
ควยเหอะเต็มหัวไม่ตายไอ้เหี้ย
มึงจะเต้นกันแบบกวนส้นตีนอารมณ์ไม่ดีอย่าเพิ่งกวนส้นตีนบ่าไม่มีซีอย่าเพิ่งกวนส้นตีนเด็กปากดีอย่าเพิ่งกวนส้นตีนไหนมาเตะ
ไปในรถดิเจ๊ ไม่ต้องนะไม่ต้องนะไม่มี
ตายเป็นไหมล่ะ
ปากทีไม่น่าส้นตีน ใครเขาก็รู้ว่ามึงไม่ค่อยจะไหวและไอเซลล์ในสมองมึงก็ไม่ค่อยจะไหลต้องให้หมอคนที่สองวินิจฉัยที่มึงป่วยที่มึงหลอนหันหัวนอนไปทิศไหน
แต่ เดี๋ยวผมจะอธิบายคำว่า CMD ครับผม CMD นี่คืออะไร
ถือว่าเป็นเพราะชอบยอมแพ้เป็นนิสัย ที่มันขั้นหัวไว้กัน
CMD นี่คือ
ไม่เห็นต้องทำเป็นมาฝืนแล้วก็
เรียกง่ายครับคือเป็น setting แล้วกัน
ตาตายเอา
คือมันเป็น setting เบื้องหลังของคอมพิวเตอร์นะครับ
เซียนลงคำปล่อยแรป
CMD อ่ะใช้ได้ครับ
เวียนคน
ถามว่าใช้มันผิดไหม
นักเรียนมัน
มันก็ไม่ผิดนะครับผม
กรมกรรมบางคน 18 ปีบวชเรียนยังไม่เสถียรทรง
มันก็มีครับ CMD ที่ใช้ได้เห็นผลจริงมันก็มีครับ
เขาว่ากูเฮียเป็นคนดื้อคนรั้นพอปล่อยให้หมดทำไมมีคนลงซ้ำไม่ต้องมีชื่อในชั้นแต่ว่ามีชื่ออยู่บนชั้น
CMD ที่ใช้แล้วมโนก็มีครับผม CMD อ่ะไม่ใช่ว่าคุณใช้แล้วคุณจะเก่งขึ้นนะครับผมมันช่วยได้ส่วนหนึ่งครับ มันช่วยได้แค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นครับผม โดยการที่คุณจะเล่น CMD ให้เห็นผลจริงๆอ่ะคุณต้องมี skill play ครับ skill play บวกกับฝีมือครับ ร่วมด้วยครับ ในการเล่น CMD นะครับไอ้ที่ใช้แล้วเห็นผลว่าเล่นแล้วปุ๊บมึงเก่งเลยอ่ะเล่นแล้วตีตายตีตายนั่นแหละโปรครับมันคือโปรครับผมโปรแกรมโกงครับอันนั้นอ่ะ
หน้าส้นตีนให้พวกกูไม่ได้เลือก
ผมจะบอกให้ครับผมใช้แล้วทำไมผมตีไม่ตายเหมือนเดิมเลยพี่ผมเล่นกระโหลกเหมือนเดิมเลยครับ มันช่วยครับผมมันช่วยแค่ส่วนหนึ่งครับผม มันช่วยแค่ 50-60%เท่านั้นครับ CMD อ่ะที่เหลือก็เป็นฝีมือของคุณแล้วครับว่าคุณจะเก่งแค่ไหน คุณจะมี skill play มากน้อยแค่ไหนในการเล่นครับ